สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบแชททั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในห้อง Open Chat ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line นะครับ ที่อยู่บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของห้อง Open Chat นะครับ ที่เราจะต้องการลบแชทกันนะครับ ก็ผมจะเข้าเป็นห้องนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ที่เป็นขีด3ขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของด้านบนขวามือกันนะครับ ตามที่ลูกศรชี้แล้วก็คลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านล่างสุด ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้แล้วก็คลิกกันลดครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามายังส่วนของการตั้งค่าอื่นๆแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าลบข้อมูลกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าของลบข้อมูลกันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะมีการแสดงในส่วนของการลบ หลายๆอันนะครับ ก็จะมีรูป คลิปวิดีโอนะครับ แต่ว่าในเมนูนี้เราจะเลือกไปที่ลบข้อมูลแชทและข้อความทั้งหมดในแชทนะครับ ซึ่งจะเป็นประมาณตัวหนังสือสีแดงๆด้านล่างสุดนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบกันนะครับ ว่าเราจะต้องการที่จะลบแชทออกทั้งหมดหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ลบนะครับ เพื่อลบแชททั้งหมดกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการตรวจสอบกันนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของห้องแชทนะครับ ที่เราได้ทำการ ลบแชท ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะไม่มีส่วนของข้อความแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไป refresh ในส่วนของ ข้อมูลกันนะครับ ก็จะมีข้อมูล แสดงขึ้นมากันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการลบข้อมูลแชท ในห้อง Open Chat นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ